สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เราจะมาดูกันว่าเอ่ออิทธิพลของดาวต่างๆ เนี่ยจะส่งผลกับชีวิตด้านไหนเป็นพิเศษ หรือมีอะไรที่แบบต้องจับตาดูกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวสิงห์เนี่ยเอ่อเหมือนจะมีทั้งโอกาสดีๆ เข้ามาให้คว้า แล้วก็มีความท้าทายให้ต้องรับมือเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายของดาวหลักๆ อย่างดาวพฤหัส ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวราหู พวกนี้จะมีผลกับเรื่องงาน โชคลาภ แล้วก็เอ่อที่เด่นมากๆเลยคือเรื่องความสัมพันธ์ หุ้นส่วนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่ดาวพฤหัสหรือดาวห้ากันก่อนเลย ช่วงต้นปีมกราถึงประมาณกลางพฤษภานี้ ดาวพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกัมมะหรือว่าเรือนการงาน ตรงนี้เหมือนเป็นจังหวะดีเรื่องงานเลยใช่ไหมครับ โอกาสเลื่อนตำแหน่งขยับขยายธุรกิจอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงที่แบบว่าลงแรงเรื่องงานแล้วเห็นผลเต็มที่ โอกาสมาจากการลงมือทำเลยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาไปจนถึง สอง ตุลา ดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามิถุนซึ่งเป็นภพลาภะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเราทุ่มเทกับงานไปแล้วเนี่ย เอ่อ ผลตอบแทนหรือโอกาสดีๆ ใหม่ๆ มันจะเริ่มวิ่งเข้ามาหา อาจจะเป็นโชคลาภจริง ๆ หรือการสนับสนุนดีๆ จากเพื่อนฝูงคนรอบข้างก็ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนจังหวะเปลี่ยนจากที่ต้องลุยเอง มาเป็นช่วงที่โอกาสเข้ามาหาเรา หรือรอรับผลดีๆ อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นช่วงที่ควรเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่ว่าก็มีช่วงต้องระวังนิดนึง คือตอนที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าภพวินาศในราศีกรกฎ ช่วงนั้นจะอยู่ประมาณ สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวา อาจจะมีเรื่องติดขัดเรื่องที่เราไม่คาดคิด หรือบางทีก็เป็นช่วงที่ใจเราอยากพักผ่อนมากกว่าปกติค่ะ ต้องดูแลใจตัวเองดีๆ
แล้วพอปลายปีพฤหัสก็กลับมาที่ลาภะอีก
ใช่ค่ะ พอ ยี่สิบสาม ธันวาเป็นต้นไป ดาวพฤหัสกลับมาที่มิถุนภพลาภะอีกรอบ เหมือนมาช่วยส่งท้ายปีด้วยเรื่องดีๆอีกครั้งค่ะ
เข้าใจภาพรวมดาวพฤหัสแล้วครับ ทีนี้ดาวเสาร์ดาวเจ็ดล่ะครับ เห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่จะโคจรอยู่ระหว่างสองราศีตลอดเลย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดสำคัญเลย ดาวเสาร์จะเดินหน้าถอยหลังวนๆอยู่ระหว่างราศีกุม ซึ่งเป็นภพปัตตนิ เรื่องคู่ครอง หุ้นส่วน กับราศีมีน คือภพมรณะ ที่เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลง หรือความไม่แน่นอน การที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ทั้งปีเนี่ยนะคะ เอ่อ มันส่งผลยาวๆเลยค่ะ พออยู่ในภพปัตตนิก็จะเน้นเรื่องความสัมพันธ์ที่จริงจัง ความมั่นคง การทำสัญญา หรือความรับผิดชอบกับคู่กับหุ้นส่วน แต่พอช่วงที่ดาวเสาร์ถอยเข้าภพมรณะ อันนี้ต้องระวังค่ะ อาจจะมีเรื่องไม่แน่นอนทางการเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน
และที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมีดาวราหูหรือดาว แปด อยู่ในราศีกุมภพปัตตนิตลอดทั้งปีด้วย
อย่างนี้ก็แปลว่ามีช่วงที่ดาวเสาร์กับราหูมาเจอกันในเรือนคู่ครองหุ้นส่วนสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมนะคะ การมีราหูอยู่ในภพปัตตนิทั้งปีเนี่ย มันจะกระตุ้นความต้องการในความสัมพันธ์ที่อาจจะเอ่อแตกต่างไม่เหมือนใคร หรือมีความลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะหมายถึงไอเดียใหม่ๆ ในการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนก็ได้นะคะ แต่ข้อควรระวังของราหูคือ ความหุนหันพลันแล่น การตัดสินใจเร็วไป หรือบางทีก็อาจเจอเรื่องไม่จริงใจได้ ทีนี้พอมีดาวเสาร์เข้ามาอยู่ร่วมด้วยในบางช่วงเวลา มันเหมือนการเพิ่มแรงกดดันหรือความขัดแย้งในใจ ระหว่างความต้องการความมั่นคงจากเสาร์กับความต้องการความแปลกใหม่ ความตื่นเต้นจากราหู ในเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วนเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นปีที่เรื่องความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนนี้มีโจทย์ให้คิดเยอะเลยนะครับ พอเห็นภาพรวมดาวหลักๆ แล้ว ลองสรุปผลกระทบต่อด้านต่างๆ ของชาวสิงห์ในปีนี้หน่อยได้ไหมครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ช่วงกลางปี แต่ก็ต้องระวังความไม่แน่นอนหรือรายจ่ายไม่คาดฝัน จากอิทธิพลเสาร์ในภพมรณะด้วย ความรัก อันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ ปีนี้เรื่องนี้ถูกเน้นมากๆ มีทั้งโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจังขึ้น แต่ก็มีความท้าทายจากความต้องการที่อาจจะขัดแย้งกันในใจ คืออยากมั่นคงแต่ก็อยากตื่นเต้น ต้องใช้สติเยอะๆค่ะ โชคลาภจะเด่นชัดช่วงกลางปีเลยค่ะ ตามจังหวะดาวพฤหัสเข้าภพลาภะ ส่วนสุขภาพโดยรวมถือว่าดีค่ะ แต่ว่าช่วงปลายปีที่พฤหัสเข้าวินาศอาจจะต้องดูแลสุขภาพจิตใจเป็นพิเศษนิดนึง
ฟังดูแล้วชาวสิงห์ปี หกแปด นี่ต้องบริหารจัดการหลายด้านเลยนะครับ ทั้งโอกาสและความท้าทาย โดยเฉพาะเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนแล้วก็การเงินนี่ดูจะมีประเด็นเยอะหน่อย ในข้อมูลมีการให้คะแนนภาพรวมด้วยใช่ไหมครับ
พัฒนาได้ ส่วนด้านที่ต้องระวังก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือพวกอุปสรรคปลายปี หรือปัญหาความสัมพันธ์การเงินที่ไม่คาดคิดค่ะ แล้วก็มีแนะนำเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วยนะคะ อย่างทับทิมช่วยเรื่องอำนาจบารมี เพทายสีส้ม เสริมความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็โกเมน เสริมพลังชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แต่ข้อมูลก็ย้ำว่าอัญมณีเป็นแค่ส่วนเสริม
แน่นอนค่ะ ตรงนี้นี่เป็นประเด็นที่น่าขบคิดเหมือนกัน คือข้อมูลเขาเน้นเลยว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระทำของเราเอง สติ การตัดสินใจ การพัฒนาตัวเอง อัญมณีอาจจะเป็นเหมือนเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือช่วยเสริมพลังงานบางอย่างได้ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะคะ ความสมดุลระหว่างความเชื่อกับการลงมือทำจริงๆเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นการเจาะลึกข้อมูลดวงชะตาชาวราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็มีแง่มุมให้เราได้กลับไปคิดวางแผนกันต่อได้อย่างดีเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายจากข้อมูลที่ได้มานี้นะคะ คือตลอดปี สองห้าหกแปด เนี่ยภพปัตตานิหรือเรือนคู่ครองหุ้นส่วนของชาวสิงห์จากได้รับอิทธิพลเข้มข้นมากๆ ทั้งจากดาวเสาร์ที่หมายถึงความมั่นคง ความรับผิดชอบ และดาวราหูที่หมายถึงความแปลกใหม่ ความลุ่มหลง ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ชาวสิงห์จะได้ลองสำรวจตัวเองดูว่า ในปีนี้นิยามของความสัมพันธ์ หรือการเป็นหุ้นส่วนที่แท้จริงสำหรับเราคืออะไร เรากำลังมองหาการสร้างฐานที่มั่นคงตามแบบแผน หรือเรากำลังโหยหาความแตกต่างความตื่นเต้น แล้วเราจะนำทางตัวเองผ่านความตึงเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสองความต้องการนี้อย่างมีสติรู้ตัวได้ยังไง คำถามนี้อาจจะเป็นโจทย์สำคัญให้ชาวสิงห์ได้ขบคิดตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ